สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ หลายสำนักหลายสถาบันก็ได้มีการประเมินผลงานรัฐบาลคสช.ในรอบ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีข้อสรุปที่ค่อนข้างจะตรงกันนะครับว่า 3 ปีการบริหารประเทศของรัฐบาลคสช.นั้นประสบความล้มเหลวด้านเศรษฐกิจนะครับ ไม่สามารถที่จะสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนได้นะครับ ซึ่งก็คงเป็นธรรมดาที่รัฐบาลทหารก็คงอาจจะไม่มีความสามารถมากพอในเรื่องของการบริหารด้านเศรษฐกิจนะครับสำรวจล่าสุดของสถาบันวิจัยและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับที่บอกว่าคนไทยส่วนใหญ่กว่า 70% ขณะนี้เครียดเรื่องของเศรษฐกิจและการเงินมากที่สุดนะครับและดูเหมือนว่ารัฐบาลคสช.นั้นก็ มีความพยายามในการที่จะเพิ่มความเครียดให้กับคนไทยเข้าไปอีกนะครับให้มีการปรับโครงสร้างภาษีโดยการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT นะฮะเพิ่มอีก 1% โดยอ้างว่าจะนำเงินที่ได้นั้นจะไปใช้ในเรื่องของการศึกษาและเรื่องของสาธารณสุขนะครับที่ผ่านมานะครับทุกครั้งที่ประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมีความเดือดร้อนเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มักจะมีคำพูดอยู่เสมอนะครับว่ารัฐบาลนั้นก็ไม่มีเงินพอที่จะไปอุดหนุน หรือว่าแก้ปัญหากับประชาชนทุกกลุ่มได้จึงต้องใช้วิธีการเก็บภาษีจากประชาชนในด้านต่างๆให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะนำเงินมาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน อย่างไรก็ตามนะครับในความคิดหรือความเชื่อของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลคสช.นั้นก็ยังยืนยันเสียงแข็งนะครับว่ารัฐบาลคสช.นั้นบริหารเศรษฐกิจอย่างประสบความสำเร็จนะครับไม่ได้มีความล้มเหลวอย่างที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจของประเทศมีการดีขึ้นเป็นลำดับนะครับอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องดัชนีผู้บริโภคก็สูงขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับเป็นความคิดเห็นของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับที่เป็นจริงแค่ไหนอย่างไรนะครับมาฟังการวิเคราะห์จากนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์นะครับอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดนะครับหัวหน้าภาควิชาเศรษฐศาสตร์การเกษตรและทรัพยากรคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ฮะที่ให้เกียรติพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในสายตาของอาจารย์ประเมินอย่างไรในเรื่องของเศรษฐกิจในรัฐบาลคสช.อาจารย์
ก็คงไม่ผ่านนะครับถ้าเรามองสัก3ประเด็นด้วยกันนะครับหลักๆประเด็นแรกก็คือเรื่องของการที่
ครับ
จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้มีความคึกคักมีการเติบโตประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องโดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อยอันที่3ก็คือการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างพี่น้องที่มีรายได้มากกับพี่น้องที่มีรายได้น้อยซึ่งเราก็จะเห็นว่าปัญหาทั้ง3ข้อเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขเลยก็ขออนุญาตเริ่มต้นอธิบายจากข้อแรกก่อนก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ดูเหมือนว่า2ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่ได้ผลเลยนะครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
อาชีพอะไรไปก็ไม่ได้ผลเพิ่งมาปีนี้ที่รัฐบาลดูจะมีความหวังจากเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวอย่างไรก็ดีเนี่ยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังไม่ได้ไปมีส่วนต่อการเพิ่มรายได้ของประชาชนในฐานรากนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เพิ่มการบริโภคของภาคเอกชนจริงๆอย่างเป็นรูปธรรมนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็ยังกังวลในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยก็เลยทำให้การ
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนประเทศเพื่อนบ้านนะณขณะนี้เนี่ยอย่างมาเลเซียเวียดนามเนี่ยเขาก็เรียกว่าตื่นตัวมากกว่าเรานะของเราเนี่ยยังฟื้นตัวแบบเรียกว่าไม่ค่อยแน่ใจนะระมัดระวังมากนะครับอีกอันหนึ่งที่เห็นสัญญาณที่ชัดก็คือการลงทุนของภาคเอกชนนะครับ
อืม ครับ ใช่ฮะ อืม มันมะ อืม อืม
การลงทุนของภาคเอกชนในไทยยังติดลบอยู่เลยนะครับจริงๆแล้วก็คือมันต้องเริ่มต้นจากถ้าจะไม่ส่งออกหรือว่าการบริโภคภายในประเทศดีขึ้นเนี่ยถ้ามันดีถึงระดับหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
มันจะไปกระตุ้นให้เกิดการลงทุนของภาคเอกชนแต่ตอนนี้มันยังไปไม่ถึงระดับนั้นเลยครับ
อืมครับอะไรคืออุปสรรคสำคัญที่ไม่สามารถที่จะทำให้การอัดฉีดหรือว่าการจัดการการแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของรัฐบาลคสชถึงบรรลุเป้าหมายได้อาจารย์ครับมันติดขัดตรงไหนอย่างไร
คือผมคิดว่าคสช.พยายามลงไปมาก การลงทุนของภาคเอกชนซึ่งมันเป็นปัญหามากที่สุดจริงๆนะแต่ว่า
อืม
คสช.อาจจะไม่ได้คิดว่าการลงทุนของเอกชนเนี่ยไม่ว่าเราจะพยายามทุ่มยังไงลดภาษียังไงก็ตาม มันจะไม่เกิดขึ้นได้ถ้าเขาไม่เห็นดีมานด์ที่ชัดเจนนะครับ
อ๋อครับ
นั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยพยายามให้ความสำคัญกับการสร้าง demand ภายในประเทศนะกระตุ้น demand ภายในประเทศให้เข้มแข็งเนี่ยมันจะได้ผลดีกว่านะครับถามว่า demand ภายในประเทศเนี่ยมาจากอะไรก็คือมาจากพี่น้องที่เป็นแรงงานนะฮะ
อืม
ในระบบก็ตามนอกระบบก็ตามนะฮะที่ไม่ใช่เกษตรกรส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องที่เป็นเกษตรกรสองส่วนนี้ครับเป็นตัวที่สร้าง demand พื้นฐานที่สุดเลย
อืม
แล้วเมื่อพี่น้องสองกลุ่มเนี่ยเริ่มจับจ่ายใช้สอยเนี่ยพี่น้องกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็จะเริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นมากขึ้นตามไป ครับ
อืม
เพราะว่าพี่น้องสองกลุ่มเนี่ยค่อนข้างบริโภคสินค้าที่ผลิตภายในประเทศ
อืม
ถ้าเกิดพี่น้อง 1% ที่รวยที่สุดเนี่ยเวลาเขามีรายได้เพิ่มขึ้นเขาก็อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศซื้อของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะงั้นไอ้ตรงเนี้ยคือสิ่งที่คสช.เนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญแถมบางครั้งก็ยังกล่าวในเชิงตำหนินะครับหรือว่าพูดว่าไม่มีเงินช่วยเหลือนะครับ
ครับใช่ อืม อืม
จริงๆแล้วผมไม่ได้หมายความว่าต้องเอาเงินอัดฉีดเข้าไปนะแต่ทำยังไงให้วิถีเศรษฐกิจของพี่น้องสองกลุ่มนี้ครับมีความเข้มแข็งมากขึ้นยกตัวอย่างในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าจ้างของพี่น้อง
อืม อืม
กลุ่มแรงงานเนี่ยแทบไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ
ครับ
ในขณะที่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแล้วก็ประสิทธิภาพฝีมือแรงงานของพี่น้องก็เพิ่มขึ้นแต่ค่าจ้างที่แท้จริงกลับไม่เพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ย รายได้โดยแท้จริงของพี่น้องเกษตรกรจนถึงปลายปี59เนี่ยนะฮะลดลง 20% ตอนนี้เพิ่มขึ้นลดลง
อืม
20% จากวันที่คสช.เข้ามานะครับเพราะงั้นตอนนี้เพิ่งเริ่มเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ดีมานด์ส่วนนี้มันหายไปนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้มี ทั้งแรงจูงใจนะฮะและกำลังใจคืออย่างน้อยถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยทำให้พี่น้องสองกลุ่มเนี่ยซึ่งเป็นฐานรากที่สำคัญเนี่ยยังคงมีดีมานด์นะครับแต่ว่า
อืมครับ
รัฐบาลคสช.จะไม่ให้ความสำคัญในส่วนนี้นะครับก็ไป
ครับ
ลดภาษีต่างๆนานาให้กับนักลงทุนแล้วก็สุดท้ายก็ยังไม่มีการลงทุนเกิดขึ้น
อืม อืมครับ
ครับพี่น้องฐานรากเงินแทบจะน้อยลงกว่าเดิมนะครับเขาก็ได้สอยเขาก็เลยไม่ค่อย
อืม อ่าใช่
มั่นใจยกตัวอย่างสมมุติว่าเราขายข้าวได้นะครับแต่ว่าสัญญาณที่รัฐบาลออกมาก็คือคุณจะบริหารจัดการข้าวคุณยังไงคุณก็บริหารเองนะรัฐบาลพยายามช่วยแบบจำกัดอย่างเงี้ยนึกออกนะมัน
ครับ อ๋อ ใช่ครับ
ก็เป็นสัญญาณที่ทำให้การลงทุนเนี่ยมันไม่ค่อยดีการจับจ่ายใช้สอยก็ไม่ค่อยดีแม้ว่าจะมีเงินก็เก็บเอาไว้ก่อนดีกว่าอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ไอ้สัญญาณเนี้ยเป็นปัญหาสำคัญของ
ครับ
รัฐบาลคสช.แต่ว่า
อืม
เขากลับไปเล็งตัวซึ่งมันก็เป็นปัญหาจริงๆก็คือการลงทุนของเอกชนแล้วก็พยายามแก้จุดนั้นแต่สำหรับผมคิดว่ามันแก้ไม่ได้ถ้า คนกลุ่มนี้เขาไม่ลงทุนเพิ่มหรอกถ้าไม่มี demand มากขึ้นนะครับ
อืม
งั้นเราก็ต้องลุ้น2ลุ้นก็คือลุ้น
อืม
demand ต่างประเทศก็คือการส่งออกนะครับอีกด้านหนึ่งที่เราควรจะลุ้นแต่คสช.ไม่ได้ให้ความสนใจมากพอก็คือการสร้าง demand ภายในประเทศนะครับ
อืม ครับ
คสช.พยายามทำในลักษณะที่เป็นแบบชั่วครั้งชั่วคราวทำแบบโปรโมชั่นทำแบบเทศกาลอย่างเงี้ยครับเช่นลดหย่อนภาษีช่วงปีใหม่มีเงินอัดฉีดคนจนอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ครับ
การทำลักษณะแบบนี้มันได้ผลจำกัดมากนะครับเพราะว่าเขาก็อาจจะแค่เปลี่ยนเวลาซื้อครับก็คือของจะซื้ออยู่แล้วรัฐบาลมาลดเวลานี้เขาก็มาซื้อเวลานี้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ไม่ได้ทำให้เขาวางแผนชีวิตเขาได้ดีขึ้นแล้วก็ซื้อของได้ดีขึ้น
อืมครับ
ส่วนที่ 2ก็คือเรื่องมั่นคงครับ
แต่ว่า ครับ อ่าใช่ครับเชิญครับ
ก็คือ สัญญาณในเรื่องของ แผนการ ต่างๆไม่ว่าชีวิตเกษตรกรชีวิตคนงานหรือภาคธุรกิจเนี่ย
อืม
ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรรวมถึงอันนี้ต้องโยงถึงสัญญาณทางการเมืองด้วยครับ
อืม อืมครับ
คสช.อาจจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเกี่ยวกันทั้งหมด
ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่มันยังมีความเสี่ยงในทางการเมืองอยู่การลงทุนบางอย่างมันอาจ จะ ให้ผลไม่คุ้มค่าถ้าว่าไม่ได้มีสถานการณ์ที่มีความมั่นคงระยะยาวพออันนี้ก็เป็นตัวสำคัญที่ทำให้
อืม อืม
นักลงทุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนต่างประเทศนักลงทุนใหญ่ในประเทศหรือนักลงทุนเล็กๆก็คือคนทั่วไปนี่แหละที่จะลงทุนเนี่ยก็ยังรีรอในการที่จะลงทุนอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่คสช.ไม่สามารถที่จะมองเห็นเชื่อมโยงกันได้ว่า ความมั่นคงหรือความจะใช้คำว่าความปรองดองก็ได้นะฮะแต่ไม่ใช่ปรองดองแบบที่คสช.
อืม ใช่ครับ
หมายถึงเนี่ยครับอันนี้ไม่ได้มองว่ามันมีส่วนสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจ
อืมครับ
ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยครับอันนี้ก็ค่อนข้างเรียกว่าน่าผิดหวังเลยสำหรับเรื่องภาษีมรดกนะที่มี
อืม อืม
การ จะดำเนินการแต่สุดท้ายก็จะเก็บไม่ได้เลยนะครับหรือเรื่องภาษีที่ดินซึ่งยังไม่ได้ดำเนินการทั้งที่เป็น
อืม
เรื่องแรกที่พูดตั้งแต่
อืม
ช่วงเวลาที่มีรัฐบาลเมื่อเดือนสิงหาคม 2557 นะครับ
อืม
ปัจจุบันเข้ามาถึงปี 2560 ก็ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมแถมยังอาจจะมีการดำเนินการในลักษณะที่เปิดช่องโหว่มากเกินไปอย่างเช่นจะจัดเก็บภาษีสำหรับ
อืม
บ้านเรือนที่มีขนาดตั้งแต่50ล้านบาทมีมูลค่าตั้งแต่50ล้านบาทเนี่ยในขณะที่ คฤหาสน์ในกรุงเทพเนี่ยที่เราเรียกว่าคฤหาสน์แล้วเขาขายกัน 20-30 ล้านเองนะแปลว่า
อืม
บ้านเหล่านี้ได้รับการยกเว้นภาษีที่ดินหมดเลยอย่างนี้ซึ่งอันนี้มันเป็นลักษณะของการบริหารจัดการที่ดูเหมือนจะไม่เข้าใจโจทย์อันแท้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นโจทย์เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างความมั่นคงความมั่นใจก็ดีหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำก็ดี
ครับ อืม อืมนั่นหมายถึงว่าอาจารย์มองภาพรวมเศรษฐกิจในรัฐบาลคสช3ปีเนี่ย ติดลบหรือจะเรียกว่าไม่ผ่านแต่ว่าถึงขั้นล้มเหลวอะไรไหมฮะอาจารย์
คือไม่ผ่านแน่ๆนะครับส่วนติดลบไหมผมคิดว่าบางเรื่องก็อาจจะ
อืม อืม
มีสัญญาณดีขึ้นสักเล็กน้อยนะแต่ว่า
ครับ
คือมันก็ไม่ได้ดีขึ้นไปกว่าณวันแรกที่เข้ามาบางเรื่องก็ยังแย่ลงอยู่อย่างเช่นเรื่องการเกษตรเนี่ยครับ
อืม อืม อืม
คือการเกษตรที่ รัฐบาลคสช.กำลังพูดว่าดีขึ้นนี่คือดีขึ้นเมื่อเทียบกับที่ลงไปต่ำสุดตอนกลางปี59นะครับแต่ไม่ได้เทียบกับเมื่อตอน
อืม
กลางปี57ที่เข้ามา
อืม
บริหารประเทศ
บริโภคของประชาชนซึ่งน้อยลงการลงทุนก็น้อยลงเนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้ามองในแง่ของการลงทุนภาครัฐล่ะอาจารย์ของเอกชนอาจจะน้อยแต่การลงทุนภาครัฐเนี่ยมันจะมีสัญญาณอะไรที่จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวไหมฮะในอนาคต
การลงทุนภาครัฐตอนนี้ก็ช่วยนะฮะในการประคับประคองเศรษฐกิจนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นส่งสัญญาณที่จะเข้มแข็งได้มากพอนะครับ
อืม
การลงทุนของเอกชนเนี่ยน่าจะให้ สัญญาณที่ดีกว่าเพราะว่า
แต่ก็
มันเป็นการ
ยังไม่มากพอเหมือนกัน
ส่งสัญญาณไปตาม อย่างเอาอันนี้น้อยเลยครับยังน้อยเลยแต่ว่า
อ๋อน้อยเลยเหรอฮะอ๋อ
หมายถึงว่าในเชิงหลักการนะมันเป็นการส่งสัญญาณตามกลไกอ่ะคือว่าถ้าการลงทุนของเอกชนมันขยับเนี่ยแปลว่าเศรษฐกิจอย่างอื่นๆมันเริ่มดีและมันเริ่มนิ่งและเอกชนเขาเลยมั่นใจแล้วก็ลงทุนส่วนการลงทุนของรัฐเนี่ยมันเป็นการเหมือนกับช่วยเหลือเยียวยาสถานการณ์มากกว่าครับอย่างไรก็ดีภาครัฐก็พยายามลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับหลายๆตัวแต่การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ยังไม่เห็นปรากฏเป็นรูปธรรมมากนักโดยเฉพาะ
ครับ อืม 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 อืม
เรื่องของระบบรางที่เชื่อมโยงระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
ผ่านไป3ปีนี้ไม่มีสิ่งที่เป็นรูปธรรมเลยจริงๆนะครับหมายถึงว่าที่เห็นการลงมือก่อสร้างอะไรต่างๆไม่มีเห็นที่เห็นเนี่ยเห็นเฉพาะรถไฟฟ้าในกรุงเทพเท่านั้น
อืม อืมครับถ้างั้นถ้ามองเครื่องจักรที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจสี่ด้านก็คือเรื่องบริการบริโภคลงทุนภาคเอกชนลงทุนภาครัฐการส่งออกทั้งสี่ตัวนี้มัน ล้มเหลวหมดเลยเหรออาจารย์
ครับเพิ่งเริ่มตอนนี้ยังไม่ค่อยคืออย่าเรียกว่าล้มเหลวเลยเรียกว่าไม่ได้ดีขึ้นเลยนะฮะครับ
หรือ อือ อ๋อเหรอฮะอือ
ครับผมก็คือคำว่าล้มเหลวมันอาจจะหมายถึงว่าแย่ลงไปกว่าเดิมไหมก็
อ่าเยอะครับ
มันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าคสช.ทำให้มันแย่ลงแต่ว่าไม่สามารถแก้ไขให้ฟื้นขึ้นมาได้เลยจนกระทั่งมาปีนี้ครับปี60เนี่ยเราเพิ่งเริ่มเห็นการส่งออกเนี่ยดีขึ้นนะครับ
อืม อืม อ๋อ
มันก็เลย
มี
ทำให้รัฐบาลเนี่ยค่อนข้างดูเหมือนจะ ดีใจนะกับการส่งออกที่เพิ่มขึ้นแต่ตัวอื่น
สัญญาณที่เห็นชัดดีขึ้นมาจากการส่งออกตัวเดียวเหรอฮะตอนนี้อาจารย์
ครับการบริโภคภายในประเทศก็ยังทรงๆอยู่นะครับส่วนการลงทุนนี่ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ
อ๋อครับครับ เป็นแบบนี้ไปยาวๆแล้วคสชเองก็อยู่ในอำนาจอีกยาวๆเนี่ย มันจะภาวะเศรษฐกิจของประเทศมัน จะวิกฤตไหมครับ
วิกฤตในความหมายที่เป็นการวิกฤตแบบเมื่อปี 40 อะไรเงี้ยนะครับคงไม่เกิดขึ้นครับคงยังไม่เกิดขึ้น
อ่า ไม่เกิดนะฮะต้มยำกุ้งไม่เกิด
ครับแต่มันคงจะเป็นวิกฤตในแบบใหม่มากกว่านะครับซึ่งวิกฤตแบบใหม่เนี่ยอาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งที่
อือฮึ
เศรษฐกิจเรา ซบเซาต่อเนื่องนานขึ้นในขณะที่คนเนี่ยเริ่ม เป็นผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับใน10ปีเนี่ยเราจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากมายเลยนะครับแล้วก็เริ่มมีคนที่ต้องออกจากงานนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะงั้นไอ้วิกฤตครั้งนี้มันอาจจะคือวิกฤตเดี๋ยวอธิบายนิดนึงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยมันเป็นวิกฤตในภาคเอกชนนะครับแล้วก็รัฐบาลก็เข้าไปอุ้มนะครับแล้วก็เป็นภาระของประชาชนแต่วิกฤตครั้งหน้าที่จะเกิดเนี่ยจะเป็นวิกฤตที่น่าจะเกิดกับภาคครัวเรือนเลยครับ ภาคประชาชนเลยก็คือ ไม่มีงานทำมีงานทำน้อยลงมีรายได้น้อยลงมีภาระดูแลมากขึ้นครับมันจะไป ซบเซาตรงจุดนั้นนะครับ ส่วนภาคเอกชนเนี่ยคงไม่เกิดแล้วเพราะว่าเขามีเรียกว่าไงดีเขามีทางเลือกมากแล้วครับก็คือหมายความว่าณวันนี้ถ้าเกิดว่าประเทศไทยเกิดมีปัญหาเนี่ยเขาก็ย้ายฐานการลงทุนไป
อืม อืม อืม
ที่อื่นนะครับเพราะงั้นไอการที่เขาจะมาเจ๊งกันระเนระนาดแบบปี
อืม
2540 เนี่ย คงไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าการย้ายฐานการผลิตย้ายฐานการลงทุนมันง่ายมากในปัจจุบันครับ
อืม ถ้า ครับ อ่า ถ้าเกิดว่าวิกฤตที่จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับประชาชนหรือเกิดขึ้นกับครัวเรือนเนี่ยแสดงว่าความเดือดร้อนจะกระทบกับคนในหมู่มากหรือคนวงกว้างมากกว่าปีต้มยำกุ้งสิทางนั้นอาจารย์
ใช่ครับและ ใช่ครับและก็แก้ยากกว่าเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันดีครับแก้ยากกว่าเพราะว่ามันคือแก้ยากกว่ามีอยู่
อ๋อเหรอฮะ
2-3 อย่างหนึ่งก็คือเราต้องดีกว่าคนจำนวนมากสองก็คือคนจำนวนมากเหล่านี้ก็อาจจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนในเชิงโครงสร้างได้ง่ายนะครับหมายถึงว่าสมมุติว่าเราแก้ปัญหาในภาคธุรกิจเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเปลี่ยนจากการทำธุรกิจนี้ไปทำธุรกิจนั้นเปลี่ยนจากเครื่องจักรแบบนี้ไปเป็นเครื่องจักรแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราดีกว่าคนจำนวนมากซึ่งมีเงินจำกัดเนี่ยเราจะให้เขาเปลี่ยนไปเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ได้สามารถที่จะทำได้แล้วก็เกิดผลได้ในทันทีนะครับ
อ่าฮะ ใช่ อืม อืม อืม
เพราะงั้นถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะแก้ยากมากเลย
อืมครับครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าเวลามันเกิดเนี่ยมันก็จะไม่เกิดแบบต้มยำกุ้งแบบชนิดที่ เราไม่คาดฝันอย่างเงี้ยครับมันจะค่อยๆเกิดขึ้นบางคนเขาก็เลยเรียกว่า
อืม
ถ้าครั้งที่แล้วเป็นต้มยำกุ้งเนี่ยครั้งหน้ามันอาจจะเป็นคล้ายๆต้มกบนะก็คือว่ามันจะค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้น
ตายช้าช้าลงแต่ว่าตายมากขึ้นอ่า
ตายโดยไม่รู้ตัว
ตายไม่รู้ตัวครับ ครับอาจารย์นะแต่ว่าถ้ากำหนดเลือกตั้ง ปลายปีหน้านะฮะกันยาอะไรเงี้ยสมมุติว่าเลือกตั้งกันยาปี61เนี่ย มันจะทำให้มีสัญญาณทางด้านเศรษฐกิจตามมา บ้างไหมฮะว่าจะดีขึ้นในปี61 62
อ๋อครับจริงๆต้องมี สามเงื่อนไขด้วยกัน
อืม
หนึ่งก็คือว่า ในการเลือกตั้งเนี่ยครับผ่านไปได้ด้วยความเรียบร้อย
อ๋อใช่ครับ
อันที่สองก็คือว่า เมื่อเลือกตั้งแล้วเนี่ยการเข้ามาแทรกแซงของรัฐบาลคสช.หรือคสช.ก็ได้ใช้คำว่าคสช.
อืม
ต่อรัฐบาลใหม่ที่จะจัดตั้งขึ้นเนี่ยจะต้องอยู่ใน ผมก็ตอบไม่ถูกอยู่ในรูปแบบที่มันไม่ไปทำให้เกิดความขัดแย้งต่อเนื่องในระยะยาวอะครับ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าคสช.มีอำนาจของวุฒิสมาชิกที่ตนแต่งตั้งอีก200กว่าคนนะครับ
อืม
ตรงนี้ผมคิดว่าใครๆก็มองออกว่าเราไม่สามารถที่จะ เห็นว่าพอมีการเลือกตั้งแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นได้ คือรัฐบาลอาจจะพยายามบอกกับประชาชนที่ไม่ใช่นักลงทุนเนี่ยว่ามันก็จะดีขึ้นแล้วล่ะเหมือนตอนที่บอกตอนที่
อืม
ลงประชามตินะครับอันนั้นบอกได้แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนจริงๆเนี่ยเขาจะต้องได้ต้องเสียจริงๆเนี่ยเขาก็จะรู้ทันทีว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่เขาจะได้ชัวร์ๆอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยมองโจทย์ไม่ออกนะครับไปมองว่า
อืม ครับ อืม
เขาก็คงจะลงแล้วล่ะผมว่าลงทุนแล้วล่ะผมว่าเขายังไม่ลงหรอกครับ
อืม อืม
จนกว่าจะเมื่อผลการเลือกตั้งมันออกรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินไปตามรอยนะที่มันควรจะเป็น
ใช่ แล้วก็ต้อง
นะครับอย่างนั้นแหละ
คุมกลไก
มันถึงจะลง
ระบบอยู่อีก5ปี
ครับ ครับแต่ใช่ครับซึ่งไม่รู้คุมยังไงนะครับคือถ้าเรามองในแง่ดีเนี่ยสมมุติว่าถ้ามันเป็นการ
ครับ อ่า
ในลักษณะของการป้องกันไม่ให้บางสิ่งบางอย่างที่เชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อ พัฒนาการทางเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคไปแต่ว่าถ้าเข้ามาคุมในลักษณะที่เข้ามาแทรกแซงรัฐบาล
ครับ
ผมคิดว่าปั่นป่วนทันทีไม่ว่าจะแทรกแซงในรัฐสภาหรือแทรกแซงในอำนาจตุลาการก็ดีเนี่ยครับ
อืม
นักลงทุนจะปั่นป่วนทันทีครับ
อืมเพราะงั้นน่าจะประเทศไทยนับจากนี้ไปเรื่องของ วิกฤตต้มยำกบคงอาจจะหนีไม่พ้นที่จะเกิดขึ้นในสังคมไทยในอนาคตหรือเปล่าอาจารย์
ก็คือหลังปี61เนี่ยครับการเมืองต้องทำให้นิ่งให้ได้ครับคือคำว่าทำให้นิ่งนี่ไม่ได้หมายความว่าคสช.เป็นคนทำนะจริงๆคสช.อาจจะต้องไม่ทำอะไรบางอย่างมันถึงจะนิ่งนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยครับก็จะต้องมีโจทย์สำคัญสำคัญที่จะต้องแก้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระจายการถือครอง
อืม อืม
ทรัพย์สินนะครับในนี้ก็เป็นเรื่องที่แก้ก็คือระบบภาษีที่ดินต่างๆส่วนที่2ก็คือเรื่องของการที่จะมีแนวโน้มของการเลิกจ้างงาน
ครับ อืม
เพื่อไปใช้ระบบอัตโนมัติแทนเนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอนหลังจากนี้จะเร็วมากด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเตรียมการและว่าจะดำเนินการอย่างไร แล้วก็ประเด็นเรื่องผู้สูงอายุเนี่ยครับซึ่งตอนนี้ผู้สูงอายุของเราหรือกำลังจะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเนี่ยมีการออมมีรายได้การออมเพียง1ใน3ของผู้สูงอายุทั้งหมดก็คือ
อืม อืม
เรียกว่ามีแค่1ใน3เท่านั้นที่เตรียมพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการบริหารจัดการในกลไกเหล่านี้จะทำอย่างไรเนี่ย
อืม
มันเป็นประเด็นสำคัญมากๆเลยครับ
อืม
เราจะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยไปแก้โจทย์ผู้สูงอายุด้วยการไปขึ้นแวตอย่างเงี้ยครับ
อืม
ในขณะที่จริงๆเนี่ยสิ่งที่มันต้องการคือการออมครับ
อืม
แทนที่เราจะทำยังไงโจทย์คือเราทำไงให้เขาออมโดยที่เรามี แรงจูงใจเพิ่มเข้าไปเราไปใช้วิธีการเก็บภาษีมาไว้ที่รัฐก่อนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเราเก็บภาษีปุ๊บเนี่ยนะฮะคนที่ไม่ได้ออมอยู่แล้วเนี่ยจะยิ่งออมน้อยลงไปอีกอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมครับครับอาจารย์ฮะขอบพระคุณอาจารย์มากครับที่ให้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจของรัฐบาลคสชแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศไทยในเวลานี้อาจารย์ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ยินดี
ครับสวัสดีครับครับอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดนะครับหัวหน้าภาควิชาเศรษฐศาสตร์การเกษตรและทรัพยากรคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งอาจารย์ก็วิเคราะห์เรื่องของเศรษฐกิจของไทยในรัฐบาลคสช3ปีที่ผ่านมาได้เห็นภาพชัดเจนนะครับก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับอนาคตเศรษฐกิจของประเทศที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนในระดับล่างที่จะกว้างขวางมากขึ้นถ้าหากว่ายังคงมีทั้งในเรื่องของการเมืองในเรื่องของ
ขอบคุณครับ
การบริหารจัดการในรูปแบบที่เป็นอยู่ในเวลานี้ก็อาจจะนำมาซึ่งวิกฤตในอนาคตก็ได้นะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ